วันนี้เราจะพามาดูเพศของปูนะครับ เพศของปู เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย เป็นตัวเมียครับ ตัวเมียนะครับผม ตัวเมียท้องมันจะ เป็นชั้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 นนะครับผม อ่า สำหรับตัวผู้ ตัวผู้ก็จะเป็นเช่นนี้เนาะ เนี่ยเนี่ยคือตัวผู้มันจะมีรูปร่าง เอ่อคล้ายกระปอมเอ้ยไม่ใช่นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นขั้นเป็นขั้นแล้วมีมีแท่งตรงกลางแบบนี้นะครับนี่คือ ปูตัวผู้ ปูตัวเมียนะครับผม ครับสังเกตง่ายๆนะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับผมตัวเมียก็จะไข่เยอะ เนาะ นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ ว่าปู ตัวผู้ตัวเมียเขาดูกันยังไงนะครับนี่คือตัวผู้ท้องจะเป็นเช่นนี้ ตัวเมียก็จะเป็นเช่นนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณที่รับชม